สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านค่ะวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเอิญอีกแล้วนะคะคุณครูบังเอิญวงไพศาลครูเอิญค่ะประจำชั้นอนุบาล 3/2 โรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาค่ะเด็กๆคะสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 33 แล้วนะคะในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสร้างฝันนักคิดค่ะเขาบอกว่าคณิตศาสตร์นะคะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบๆตัวเราเลยนะคะในแต่ละวันเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขค่ะ จำนวน รูปทรงเลขาคณิต การจับคู่แล้วก็การแยกประเภทต่างๆค่ะเดี๋ยวเด็กๆนะคะเราไปเรียนรู้เนื้อหาต่างๆในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสร้างฝันนักคิดกับคุณครูเอิญกันต่อได้เลยค่ะเนื้อหาเรื่องที่1นะคะเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของจำนวน1ถึง20นะคะ วันนี้ครูเอิญนะคะจะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจำนวนก็คือปริมาณทางคณิตศาสตร์นะคะที่บ่งบอกว่าปริมาณเท่าไรอย่างเช่นปริมาณของคน ของสัตว์ของผลไม้หรือของเล่นต่างๆนะคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะเราจะไปฝึกนับเลขกันก่อนค่ะโดยนับตั้งแต่0จนถึง20เลยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะเมื่อพร้อมแล้วเราไปเริ่มนับกันเลยค่ะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปฝึก นับปริมาณกันด้วยนะคะว่าเด็กๆสามารถฝึกนับได้เท่าไหร่เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆไปดูสิคะว่า คน มีทั้งหมดกี่คนคะในภาพนี้ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 5 คนใช่หรือเปล่าคะเก่งมากค่ะ5คนค่ะเดี๋ยวเรามานับอีกอย่างหนึ่งก็คือแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมีทั้งหมดกี่ลูกคะเด็กๆช่วยกันนับหน่อยค่ะ1 2 3 4 5 6 ใช่ค่ะ 6 ลูกนะคะเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆก็ควรก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าให้หนูฝึกนับจำนวนให้ได้ เรียนรู้เรื่องของตัวเลขนะคะ อย่างน้อย 1-20 นะคะ เด็กๆจะต้องนับเป็น แล้วก็รู้ปริมาณของสิ่งของต่างๆเหล่านั้นด้วยนะคะควรก็ฝากให้เด็กๆช่วยนับ แล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนด้วยนะคะ เนื้อหาเรื่องที่2นะคะเด็กๆ การวัดเปรียบเทียบสิ่งของโดยใช้เครื่องมือวัดนะคะ การใช้เครื่องมือวัดต่างๆนะคะ ก็คือสามารถวัดปริมาณสิ่งของที่เราต้องการทราบนะคะ โดยมีหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานนะคะ ที่สามารถอ่านค่าของการวัดได้ค่ะ อย่างเช่น ไม้บรรทัดค่ะ ตลับเมตร ถ้วยตวง หรือตาชั่งค่ะ เครื่องมือเหล่านี้นะคะก็สามารถกำหนด มาตราการวัดได้นะคะ อย่างเช่น เราจะนำไม้บรรทัดมาวัดอะไรกันดีคะ หนังสือก็ได้ค่ะ แล้วก็ตลับเมตร ต้องวัดพื้นที่ที่กว้างยาวนิดนึงนะคะ อย่างเช่นสามารถมาวัดโต๊ะได้นะคะ แล้วก็ ตาชั่งนะคะ ก็สามารถชั่งน้ำหนักสิ่งของต่างๆได้นะคะ ทำให้เราทราบว่าสิ่งของนั้นมีน้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนอันนี้นะคะถ้วยตวงนะคะ เราก็สามารถนำถ้วยตวงนะคะ มาตวงปริมาณ อย่างเช่นมาตวงแป้งเพื่อเอาไปทำขนมนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆค่ะ เนื้อหาเรื่องที่3นะคะเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องของรูปทรงเลขาคณิต พีชคณิตนะคะ ก็คือการต่อแบบรูปทรงตามความคิดของตัวเองค่ะ รูปทรงเลขาคณิตนะคะ ก็มีหลายรูปทรงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ เรามาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ มีรูปทรงอะไรบ้าง ก็มีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม ทรงกลมนะคะ แล้วก็รูปไข่ วงรีต่างๆนะคะ นี่นะคะก็คือรูปทรงเลขาคณิตนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเราไปดูกันค่ะว่ารูปทรงแต่ละรูปทรงนะคะ รูปร่างลักษณะจะเหมือนอะไรกันบ้างค่ะ
รูปทรงกลมนะคะก็จะเป็นรูปโค้งมาบรรจบกันนะคะ รูปร่างจะเหมือนอะไรคะเด็กๆ นาฬิกาใช่ไหมคะ ขนมพิซซ่า ล้อรถ ห่วงยาง พวงมาลัยรถยนต์ใช่ไหมคะ รูปต่อไปนะคะก็คือสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมนะคะก็จะมี3มุมด้วยกันนะคะ มีเส้น3เส้นมาบรรจบกันนะคะ รูปร่างก็จะเหมือนกับพีระมิด พิซซ่ารวมทั้งตัวของปลาหมึกค่ะ ต่อไปนะคะคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ คือจะมีเส้นทั้งหมด4เส้นมาบรรจบกันนะคะ จะมีมุมทั้งหมด4มุมค่ะเด็กๆ ดูสิคะจะเหมือนรูปร่างเหมือนอะไรบ้างคะ ขนมปังไงคะ กล่องค่ะ รวมทั้งลูกเต๋าด้วยนะคะเด็กๆ
เรื่องที่4แล้วนะคะเด็กๆ การวิเคราะห์ค่ะ การวิเคราะห์นะคะก็คือการแยกแยะสิ่งของต่างๆนะคะโดยพิจารณาออกเป็นส่วนย่อยที่มีความสัมพันธ์กัน รวมทั้งการสืบค้นส่วนต่างๆนะคะเพื่อดูว่าสิ่งของส่วนประกอบนั้นสามารถเข้ากันได้หรือไม่นะคะวันนี้ควรจะพาเด็กๆมาวิเคราะห์ เกี่ยวกับเรื่องของ ท้องฟ้าดีไหมคะ วันนี้ควรจะพาเด็กๆมาวิเคราะห์ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอย่างเช่นเด็กๆมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีดำมืดครึ้มไปหมดเลยอ้าวเด็กๆลองคิดซิว่าคาดคะเนซิว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเห็นมองท้องฟ้าและเห็นเมฆเป็นสีดำหมดเลยแสดงว่าจะทำไมคะ เรา คิดว่าเป็นยังไง ฝนตกใช่ไหมคะใช่เลยค่ะเราสามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆหรือคาดคะเนสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะคะโดยการสังเกตมองไปรอบๆตัวเรานะคะนี่ควรก็ฝากยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
เนื้อหาเรื่องที่ 5 นะคะ ทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ก็คือตัวเลข เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ อย่างเช่น นาฬิกา มีตัวเลขบอกเวลา ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว และตัวเลขนะคะยังเกี่ยวข้องกับสัญญาณไฟจราจร ที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อกำหนดระยะเวลาในการเดินทางสัญจรของเราอีกด้วยนะคะ และยังกำหนดในค่าของเงิน เพื่อที่จะใช้จ่ายในการซื้อของต่างๆได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาต่างๆในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง สร้างฝันนักคิดไปแล้วนะคะควรก็ฝากเด็กๆไว้ด้วยนะคะว่าตัวเลขนะคะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้จริงๆนะคะ อย่างน้อยเด็กๆก็ต้องฝึกนับจำนวนให้ได้นะคะ1จนถึง20นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็มาเรียนรู้ร่วมกันแค่นี้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย